อาถรรพ์ชุดเยือนขาวเขียวทำหงเลี้ยวยามเจอผี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจนเหมือนมีพลังงานบางอย่างจริงๆ ที่เอามาอ้างอิงมิได้จะบ้วยว่าเป็นเพราะชุดอันนี้ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า หลังเกมแดงเดือดที่พลพรรคหงแดงยกพลบุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแบบสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม นอกจากเรื่องของฟอร์มการเล่นที่มันไม่ค่อยจะ touch ใจจนผลลัพธ์มันออกมาใจห่อเหี่ยว ก็ต้องยกเครดิตให้คู่ต่อสู้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกตัวดีมีลูกฮึดจนพาทีมคัมแบ็กกลับมาเอาชนะ และเชื่อว่าเกมนี้แม่งจะเป็นเกมที่น่าจดจำแมตช์หนึ่งในประวัติศาสตร์ เอฟ เอ คัพเลยทีเดียว ทีนี้ก็มาว่ากันต่อถึงเรื่องของชุดแข่งสีขาวเขียวที่เหมือนจะเป็นอัปมงคลทุกครั้งเวลาที่จะต้องมาเจอกับพวกพี่พรีผีแดงเขา ย้อนกลับไปเอาที่จำได้ชัดเจนก็เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เกมนั้นแฟนปีศาจแดงเข้ามากันเต็มความจุของสนามเพื่อต้อนรับการกลับมาของอีริกเดอะคิงคันโตนาโดยเกมแดงเดือดครั้งนี้ถือเป็นเกมแรกของเจ้าตัวหลังจากที่โดนแบนยาวโทษฐานไปกังฟูคิกใส่แฟนบอลคริสตัลพาเลสโดยในเกมนี้นั้นอีริกคันโตนาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจ่ายบอลให้นิกกี้บัตหลุดไปยิงนำให้กับปีศาจแดงแต่เพียงไม่นานนักยอดตำนานกองหน้าของลิเวอร์พูลอย่างเดอะกอร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็มายิงเบิ้ลให้ทีมหงแดงพลิกขึ้นมานำและกำลังจะคว้าชัยได้สำเร็จอยู่แล้ว และแต่ละลูกที่ฟาวเลอร์แม่งยิงใส่ชไมเคิลได้มันถือว่าโหดสัตว์รัสเซียจัดได้ว่าเยี่ยมชัยชนะดูเหมือนจะเป็นของลิเวอร์พูลอยู่รอมร่อแต่ถ้าว่าท้ายที่สุดแมนยูไนเต็ดก็มาได้จุดโทษเมื่อเจมี่เรดแนปไปทำฟาวใส่ไรอันกิสในเขตโทษและผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษและก็เป็นเอริกคันโตนารับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่เหลือจบเกมนี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มเกมต่อมาก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ชุดสีเดิมเลยคราวนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับซึ่งในฤดูกาลนั้นเนี่ยทีมลิเวอร์พูลก็เข้ารอบมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เวมบลีย์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์ไปแล้วก่อนที่จะมาลงเล่นนัดชิง เอฟ เอ คัพกับลิเวอร์พูลเกมนี้เล่นกันได้อย่างสูสีมาตลอดจนใกล้จะครบ เก้าสิบ นาทีและสุดท้ายนาทีที่ แปดสิบห้า ก็ยังคงเป็นเอริกคันโตนาอีกแล้วที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องเจ็บช้ำน้ำใจจากลูกถอยหลังวอลเล่เข้าไปเป็นประตูชัยให้ทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปได้ในปีนั้นเกมต่อมาฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เป็นฤดูกาลที่เจอเกนคล็อปกำลังสร้างแนวรุกรุ่นใหม่ได้อย่างไฉไลทีมที่มีทั้งคูตินโญ่มาเน่ฟิมิโนและซาร่าอยู่ในทีมทำให้ฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ก็ไปพ่ายเรอัลมาดริดในรอบชิงโดยตำนานของคาริอุสก็บังเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งฤดูกาลนั้นเนี่ยชุดเยือนของทีมลิเวอร์พูลเป็นสีขาวเขียวเกมที่ต้องบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ในยุคนั้นอยู่ในช่วงที่โจเซ่มูรินโญ่คุมทีมอยู่ทีมหงแดงได้เสียประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่สิบสี่แล้วก็มาเสียประตูที่สองอีกในนาทีที่ยี่สิบ สี่ ซึ่ง สอง ประตูนี้มาจากการยิงของมาคัส เดอะด็อกเตอร์แรชฟอร์ดลิเวอร์พูลมาได้หนึ่งประตูปลอบใจจากการทำเข้าประตูตัวเองของเอริกไบเย่ในนาทีที่ หกสิบหก จบเกมลิเวอร์พูลบุกไปแพ้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง และเกมล่าสุดเพิ่งจบกันไปหมาดๆกับการบุกไปแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในศึก เอฟ เอ ครับสี่ประตูต่อสามถือเป็นเกมแดงเดือดที่สุดมันหลังจากที่ไม่ได้เห็นกันมานานเทียบด้วยฟอร์มเทียบด้วยคุณภาพแน่นอนว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าอย่างชัดเจนแต่ด้วยความใจสู้ของแมนยูไนเต็ดที่รู้ว่านี่คือถ้วยรางวัลสุดท้ายที่เหลืออยู่ที่พวกเขาจะได้ลุ้นทำให้พลพรรคปีศาจแดงตั้งใจกันอย่างเต็มที่เพื่อหวังจะเอาชนะอริตลอดกาลอย่างทีมหงแดงให้จงได้เกมสนุกสุดเข้มข้นตั้งแต่เริ่มเป่านกหวีดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สิบจากการยิงของสกอตแม็กโทมิเน่ช่วงต้นเกมเป็นแมนยูไนเต็ดที่บุกหนักและทำได้ดีกว่าจนมาถึงช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูตีเสมอจากการยิงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ สี่สิบสี่ และก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์มายิงประตูขึ้นนำได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจบครึ่งแรกหงแดงแซงนำสองประตูต่อหนึ่งนาทีนั้นใครก็คิดว่าทัพหงแดงจะคุมเกมได้และจะมายิงเพิ่มอีกในครึ่งเวลาหลังซึ่งครึ่งหลังก็มีหลายจังหวะที่ทีมลิเวอร์พูลน่าจะได้ประตูแต่สุดท้ายก็ยังไปติดเซฟอังเดโอนาน่าที่วันนี้แม่งเหนียวหนึบดีซะเหลือเกินจุดเปลี่ยนในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เจอกันคล็อปเปลี่ยนเอาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกแล้วก็ส่งโคดี้กักโปลงมาพร้อมกับเปลี่ยนเอาแอนดี้โรเบอร์สันออกแล้วก็ส่งคอนเนอร์แบดลีย์ลงมาแทนซึ่งหลังจากนั้นเกมก็ออกมาอย่างที่เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ประตูตีเสมอก่อนหมดเวลาไม่นานจากเดอะหมุนแอนโทนีจบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันไปที่สกอร์ สอง ประตูต่อ สองทำให้ทั้งคู่ต้องไปดวลกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็เป็นลิเวอร์พูลอีกครั้งที่ทำประตูขึ้นนำได้จากการยิงของฮาวิเอลเลียตในนาทีที่ หนึ่งร้อยห้า ทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าทางทีมหงแดงไปหมดแล้วแฟนปีศาจแดงเองก็ทำใจในระดับหนึ่งแต่แล้วกลับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มาทำประตูตีเสมอได้ในนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จากมาคัสแรชฟอร์ดเท่านั้นยังไม่พอยังมาได้ประตูชัยจากอามัดดิอาโลในนาทีสุดท้ายของการแข่งขันทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบต่อไปโดยจะไปพบกับโคเวนทรีทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพโอกาสเข้ารอบชิงสดใสเอามากๆและชุดเยือนที่ทีมหงแดงใส่ในเกมนี้ใช่แล้วครับเป็นชุดสีขาวเขียวอย่างที่เห็นนั่นแหละจากที่เห็นก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้แนะนำว่าใส่ชุดสีม่วงแทนจะดีกว่าเรื่องโชคลางเชื่อบ้างก็ดีนะเหนือสิ่งอื่นใดจากนี้ต้องเค้นพลังเค้นฟอร์มที่สุดยอดออกมาให้ได้ทุกนัดแล้วความสำเร็จจะถาโถมเข้ามาเองก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ